เรียลไทม์ที่ชัดเจนและความปลอดภัยไม่เคยมีมาก่อนที่บ้านของคุณ ด้วย EKLEVA อินเตอร์คอมกระดิ่งประตู T หก HD มองเห็นทุกความเคลื่อนไหวแม้ในที่มืด และแชทกับผู้เข้าชมในเวลาเรียลไทม์ด้วยระบบเสียงสองทางครบวงจร จดจำให้ทุกวันเป็นวันที่คุณมีความสง่างามและปลอดภัยในบ้านของคุณ สวัสดีครับ คุณพร้อมที่จะเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในบ้านของคุณด้วยเทคโนโลยีสมาร์ทแล้วหรือยัง ถ้าคุณต้องการความสง่างามและความปลอดภัยตลอดเวลาสำหรับบ้านของคุณ อย่าพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ EKLEVA อินเตอร์คอมกระดิ่งประตู T หก HD ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าสนใจต่อไปนี้ คุณภาพของภาพ HD แบบเรียลไทม์ กล้องสคอสนี้มาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างและไฟ ไอ อาร์ หก ตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดอัจฉริยะที่ช่วยให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนแม้ในที่มืด ด้วยคุณภาพระดับ HD แบบเรียลไทม์นี้ คุณจะไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญอีกต่อไป ระบบเสียงสองทาง ไม่เพียงแค่เห็นภาพคุณยังสามารถแชทกับผู้เข้าชมและเพื่อนได้อย่างง่ายดาย ด้วยระบบเสียงสองทางของกล้องนี้ คุณสามารถอัปโหลดวิดีโอช่วงเวลาสำคัญไปยังระบบคลาวด์แบบเรียลไทม์และเข้ารหัสข้อมูลเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของคุณ ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับวิดีโอที่สูญหาย หรือถูกขโมยอีกต่อไป การตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ กล้องนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์การตรวจจับการเคลื่อนไหว พี ไอ อาร์ ซึ่งจะส่งการแจ้งเตือนให้คุณทราบทันทีเมื่อมีการเคลื่อนไหวของคนอยู่หน้าประตู คุณสามารถรับการแจ้งเตือนเหล่านี้ในเวลาจริงบนโทรศัพท์มือถือของคุณ โดยที่คุณสามารถกำหนดการตรวจจับสำหรับการเคลื่อนไหวของมนุษย์เท่านั้น และไม่จำเป็นต้องรับการแจ้งเตือนจากการเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้อง แน่นอนว่าความปลอดภัยของคุณจะได้รับการควบคุมอย่างมืออาชีพ ออกแบบมีกล้องไร้สาย กระดิ่งเสียงระฆังที่ทราบเกี่ยวกับการมีคนกดกล้องหน้าประตู กระดิ่งอัจฉริยะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ชาร์จได้สองก้อน หรือเครื่องตั้งสัญญาณโทรทัศน์ ไม่ต้องกังวลเรื่องกล้องที่ดับเมื่อแบตเตอรี่หมด สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น การแบ่งปันแบบไร้สายและผู้ใช้หลายคน กล้องนี้รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เพื่อความรวดเร็ว และมีแอปที่ชื่อ AIwit ใน Google Play App Store เพื่อความสะดวกในการติดตั้งและใช้งาน คุณสามารถแชร์กล้องของคุณกับสูงสุด แปด สมาชิกในครอบครัว และตั้งค่าให้กับแต่ละบุคคลได้ตามความต้องการ สิ่งดีที่สุดคือคุณสามารถควบคุม และดูภาพแบบเรียลไทม์ผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณ ทำให้คุณมีความสะดวกสบาย และความความสง่างามในการควบคุมความปลอดภัยของบ้านของคุณได้อย่างเหนือกว่าที่เคย หากสนใจและดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณครับ